สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเพาะหนอนนกนะครับเพื่อเอาไว้ใช้เองนะครับหรือว่าไปสร้างรายได้นะครับในช่วงฤดูผสมพันธุ์ของนกเนี่ยทุกคนต้องการหนอนนะครับเป็นจำนวนมากแล้วก็ในช่วงนั้นก็คือหน้าร้อนนะครับทำให้หนอนนกเนี่ยตายเยอะนะครับฟาร์มที่เพาะหนอนนกเนี่ยมีหนอนนกน้อยนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถหาหนอนนกได้เพียงพอในการให้พ่อแม่พันธุ์นกกรงหัวจุกที่ฟาร์มนะครับผมก็เลยลองเพาะพันธุ์หนอนนกขึ้นมานะครับทำให้ตอนนี้นะครับการเพาะพันธุ์หนอนนกได้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานำขั้นตอนที่ผมเพาะเนี่ยครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างละเอียดนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปเพาะเองนะครับหรือต่อยอดเป็นการสร้างอาชีพเสริมได้นะครับเพราะผมลองแล้วนะครับหนอนนกณปัจจุบันนี้กิโลสี่ร้อยห้าสิบนะครับถึงห้าร้อยกว่าบาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเพาะหนอนเนี่ยเพื่อใช้เองหรือว่าจำหน่ายเป็นแนวทางที่ดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูวิธีการตำกันเลยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการตำหนอนนกนะครับขั้นตอนแบบละเอียดผมทำแล้วก็ได้ผลนะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถนำหลักการที่ผมแนะนำเนี่ยครับไปเพาะเลี้ยงเองได้เพื่อสร้างเป็นอาชีพเสริมหรือเลี้ยงไว้ให้นกตัวเองกินนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ตรงหน้านี้ก็คือพ่อแม่พันธุ์นะครับของหนอนนกนะครับเราสามารถนะครับซื้อพ่อแม่พันธุ์มาได้เลยนะครับหนึ่งกิโลเนี่ยครับอ่าแล้วแต่นะครับช่วงเวลานะครับว่ากิโลละเท่าไหร่นะครับก็เฉลี่ยตกละกิโลละ สี่พัน นะครับพ่อแม่พันธุ์หนึ่งกิโลเนี่ยครับเพื่อนๆสามารถนะครับถ้าตามผมนะครับผมจะแบ่งถาดละสองขีดนะครับหนึ่งกิโลก็ได้ห้าถาดนะครับสำหรับที่ผมทำตอนนี้อาหารที่ใส่คืออ่าผมไม่แนะนำอาหารลูกไก่นะอาหารลูกไก่ผมให้กินแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันตายเพราะอะไรนะมันตายเยอะนะครับอาหารลูกไก่แต่ว่าอ่าตอนนี้ผมให้กินอาหารนกกระทานะครับแต่ที่ดีที่สุดก็คือรำข้าวสาลีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรำข้าวที่ถ้าเพื่อนๆหารำข้าวสาลีได้เนี่ยไอ้หนอนพวกนี้ครับจริงๆแล้วมันอยู่ในรำข้าวสาลีนะครับคราวนี้รำข้าวสาลีผมหายากมากผมเลยใช้อาหารนกกระทานะครับก็ได้ผลผลิตที่โอเคนะครับหนอนไม่ค่อยตายนะสำหรับขนาดของภาชนะนะครับกว้างนะครับสามสิบห้าเซนนะครับยาวห้าสิบเซนนะครับความลึกก็แล้วแต่นะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆใช้พ่อแม่พันธุ์สองขีดนะครับต่ออาหารในนี้ครับหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนที่มันเป็นพ่อแม่พันธุ์แบบนี้ครับการให้น้ำนะครับให้โดยการให้กินผลไม้นะครับผมจะให้แตงกวานะครับส่วนใหญ่จะให้แตงกวาพ่อแม่พันธุ์ก็จะดูดน้ำจากแตงกวาโดยตรงนะครับเนี่ยครับอยู่ที่ พ่อแม่พันธุ์เนี่ยอยู่ที่เราการดูแลด้วยถ้าสมบูรณ์เราก็ใช้ได้นานนะต่อไปนะครับเมื่อเพื่อนๆแบ่ง พ่อแม่พันธุ์เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็รอนะครับพ่อแม่พันธุ์ก็จะทับกันนะครับแล้วก็ลงไปไข่ในอาหารพวกนี้นะครับ ไข่ในอาหารพวกนี้เต็มเลยนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ เมื่อครบ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วเพื่อนๆก็ร่อนนะครับเอาอาหารเก็บนะครับที่เหลือในถาดเนี่ยเก็บนะครับ ยกเว้นพ่อแม่พันธุ์เพื่อนๆก็ย้ายไปที่ใหม่นะครับภาชนะใหม่เลยนะครับเหมือนเดิม ใส่อาหารหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็นำพ่อแม่พันธุ์ที่ที่เราแยกออกจากเนี้ยไปใส่นะครับรองไข่เก็บไข่ไว้นะครับในถาดประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก็จะฟักเป็นตัวหนอนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับตัวหนอนเล็กๆจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูครับ คราวนี้นะระยะเวลาจากหนอนได้เกิดจนถึงตัวดักแด้เนี่ยประมาณสามเดือนนะครับหรือว่าเก้าสิบวันถ้าเราจะเก็บพ่อแม่พันธุ์กลับมาหมุนเวียนใช้ต่อนะครับเพื่อนๆเราก็เก็บดักแด้ของหนอนเนี่ยครับแยกไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับดักแด้เนี่ย ห้าถึงเจ็ด วันมันมันก็กลายเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็คือ จากตัวหนอนนะครับแยกดักแด้ออกนะครับเพราะตัวหนอนเนี่ยบางทีมันก็ไปดูด ตัวดักแด้กัดตัวดักแด้ตายนะเพราะฉะนั้นพอเป็นดักแด้ปุ๊บก็แยกดักแด้ออกไปไว้ถาดหนึ่งเลยนะครับแยกเฉพาะเลยดักแด้ถาดนั้นนะครับมันก็ ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยมันจะเป็นพ่อแม่พันธุ์แตกออกจากดักแด้ใหม่ๆเนี่ยจะเป็นตัวสีขาวนะครับเสร็จแล้วก็กลายเป็นสีแดงสีส้มๆครับต่อไปก็กลายเป็นสีดำสีดำก็คือพร้อมที่จะผสมพันธุ์พร้อมที่จะวางไข่แล้วนะครับวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับหากเพื่อนๆมีเวลาก็นั่งแยกดักแด้เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเวลาน้อยก็จัดพ่อแม่พันธุ์ไปเลยนะครับไปลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆที่หาหนอนได้ยากก็ว่างนะครับอยากลองทำดูหรือว่าอยากมีอาชีพเสริมนะครับมองว่าการเพาะหนอนเนี่ยครับจะขายได้ไปในระยะยาวเพราะว่าฟาร์มนกต่างๆก็มากขึ้นนะความต้องการของหนอนก็มากตามขึ้นไปด้วยนะครับโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับจะนำคลิปดีๆนะครับมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ